สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เกษตรสุดใจสิมาตอบคำถามเอฟซีเพิ่นโทรมาถามเรื่องการปลูกบักทุเรียนพี่น้อง ว่าปลูกจั่งใดคือบ่ตาย ปลูกจั่งใดมันคือยัง อันนี้เกษตรสุดใจนี่ก็สิบอกคร่าวๆ ไว้จักหน่อยพี่น้อง ว่าเฮาปลูกบักทุเรียนนี่ มันยากส่ำใด ง่ายส่ำใด ก่อนอื่นนี่เกษตรสุดใจสิบอกพี่น้องไว้เลยเด้อว่าปลูกบักทุเรียนนี่บ่มีง่ายพี่น้อง บ่มีง่าย การปลูกนี่มันง่ายโพดดอก เวลาปลูกอะ แต่บัดเวลารักษา เฮาดูแลรักษานั่น ยากพี่น้อง ยาก อันนี้ก็สิขอบอกเอฟซีจักหน่อยเด้อ ว่าต้องคิดให้มันดีซะก่อน ก่อนสิปลูกบักทุเรียนน่ะ ว่าเจ้าของนี่สิหมั่นส่ำใด สิดูส่ำใด บ่แม่นว่าสิปลูกคือจั่งพืชแนวอื่นนี่ บ่ได้พี่น้อง บ่ได้เลยล่ะ บักทุเรียนนี่ รับประกันได้เลย บอกว่าบ่ได้ บ่รอด ตาย อันนี้เกษตรสุดใจก็สิมาบอกคร่าวๆ ว่า การปลูกบักทุเรียนนี่มันก็อยู่กับเจ้าของผู้ที่ดูแลนั่นล่ะพี่น้อง ว่าเฮาสิดูแลได้ส่ำใด คันผู้ใดยากนี่ คันบ่มีเวลานั่น เกษตรสุดใจบอกได้เลยว่าบ่ต้องปลูกพี่น้อง บ่ต้องปลูก ก่อนสิปลูกบักทุเรียนนี่มันก็บ่มีขั้นตอนยากอิหยังดอกพี่น้อง ตอนปลูกเฮา เฮาก็เฮ็ดโคนขึ้น แล้วก็ผู้ใดมีวัตถุอิหยังที่มันเป็นเศษใบไม้ใบไหล หรือว่าขี้งัวขี้ควาย เฮาเอามาหมักไว้ซะก่อนเด้อพี่น้อง หมักมาหมักไว้ คลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ได้ลงไปบอกพี่น้องไปแล้วล่ะ ว่าขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดแหน่ แต่เอฟซีเพิ่นก็โทรเข้ามาถาม ว่าสิให้ไปปลูกให้นี่ ได้บ่ เว้าเรื่องว่าได้มันได้พี่น้อง ไปปลูกให้นี่ปลูกได้คัก แต่ว่าผู้ที่ดูแลรักษาน่ะ มันสิดูแลรักษาได้บ่ แค่นั้น ผมบอกได้ส่ำนั้นเลยว่า สิเฮ็ดได้บ่แค่นั้นล่ะ เว้าเรื่องปลูกบักทุเรียนนี่มันปลูกง่ายๆหนึ่งดอกพี่น้อง ขั้นตอนปลูกก็บ่หลาย มันสิไปยากช่วงเฮาสิดูแลรักษาเวลาให้น้ำให้หยังล่ะพี่น้อง ยากช่วงนั้น แล้วก็ขอถามแหน่ว่าผู้สิปลูกนั่น ต้องสังเกตให้ดีพี่น้อง ต้องสังเกต ว่าเฮาปลูกลงไปนี่บักทุเรียนมันสิ อาการมันเป็นอิหยังแหน่ เฮาสิเอาอิหยังมารักษา มีแค่นั้นล่ะพี่น้อง คันเฮาดูแลรักษาได้ มันก็ได้พี่น้อง เว้าเรื่องว่า การดูแลรักษา คันฮู้จักขั้นตอนรักษาเนี่ย มันก็บ่ยากพี่น้อง บ่ยาก เฮาต้องดูแลรักษา ต้องสังเกต เว้าง่ายๆว่าคือต้องสังเกตให้มันดี อันใดเฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็เข้าไปถาม ผู้ที่เขาเจ้าเคยปลูกนั่นล่ะพี่น้อง อันผู้ปลูกนี่ บ่ว่าตั้งแต่จบมาแต่ไสพี่น้อง มาปลูก คันมาปลูกให้แล้ว คันผู้ดูแลรักษาบ่ดีก็บ่ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่สิจบเกษตรมาแต่ไสล่ะ เรื่องปลูกทุเรียนนี่ คันเฮารู้จักวิธีดูแลรักษา แล้วก็ดูสังเกตเบิ่งว่า บักทุเรียนเฮานี่มันเป็นโรค เป็นโรคเน่าโคนเน่า เฮาสิเอาอิหยังมาใส่ อันนี้เฮาก็ต้องเข้าไปเบิ่งในยูทูบนั่นล่ะพี่น้อง มาบวกกับการกระทำของเฮาล่ะ เฮาดูแลรักษานั่นล่ะ เฮาก็เข้าไปวิเคราะห์เบิ่งว่า เขาเจ้าปลูกมันจั่งใดคือรอด แล้วก็ดินเฮามันเป็นจั่งใด คันเฮาดินดีมันก็ดูแลรักษาก็บ่ยากพี่น้อง คันผู้ใดก็คืออยากปลูกก็ลองๆ คิดเบิ่งซะก่อนพี่น้อง คิดเบิ่งให้มันดีซะก่อน ว่าเฮาสิดูแลเขาได้บ่ เว้าเรื่องบักทุเรียนนี่ติดโรคไวคักพี่น้อง แต่ของเกษตรสุดใจนี่ก็ยังติดเลยนี่ เป็นโรคใบจุดใบด่าง คันรู้จักว่ามันเป็นโรคใบจุดใบด่าง เฮาก็หาแนวมาฉีดมาพ่น ยารา ยาหยังมาฉีดพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยไว้ คันปล่อยไว้ก็ตายพี่น้อง ตาย อันนี้ก็ขอฝากถึงเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาโทรมาถามว่า เกษตรสุดใจมาปลูกบักทุเรียนให้แหน่ ปลูกได้อยู่ครับ เว้าเรื่องปลูก ปลูกได้ ผู้ใดก็ปลูกให้ได้คือกัน แต่ว่าบัดตอนดูแลรักษาเฮานั่น เจ้าสิดูแลรักษาได้บ่ แค่นั้น ก็ขอบอกไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คันเฮาคิดว่าสิดูแลรักษาได้ ลองเลย คันเฮาตั้งใจรักอีหลีนั่น คันเฮามักอีหลีแล้วว่าซั่น กูสิเฮ็ดให้ได้แล้วว่าซั่น เอาลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง จั่งใดเกษตรสุดใจก็ขอเป็นกำลังใจให้ล่ะพี่น้องเอฟซีที่โทรมาถามก็ได้ เว้าเรื่องว่าให้ไปปลูกนั่น ให้ไปปลูกได้ ไปปลูกให้ได้พุ้นดอกพี่น้อง แต่ว่าบัดเจ้าสิรักษานั่น มันสิรักษาได้บ่ อันนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นโทรมาถาม ว่าการปลูกทุเรียนนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ อันนี้ก็อยากให้ขอฝากถึงเอฟซีนำแหน่เด้อ คันนั้นก็เข้ามาเบิ่งในสวนของเกษตรสุดใจนี่ซะก่อน แล้วก็มาถามประเด็นเบิ่งว่าปลูกจั่งใด มันก็จั่งสิได้เว้ากันง่ายๆ พี่น้อง คันที่เว้ากันในทางโทรศัพท์มันก็เว้ากันยากแหน่หน่อยดอก เพราะว่าเกษตรสุดใจนี่ก็เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งปานใด คันเฮามาเว้าโตต่อโตนี่ มาเว้าด้วยปากจริงเนี่ย แล้วก็มาเบิ่งผลงานนำ มาเบิ่งวิธีปลูกนำจั่งซี้ อันนี้มันก็สิได้เข้าใจง่ายพี่น้อง มันก็เข้าใจง่าย อันนี้ก็ฝากไว้ถึงเอฟซีสู่คู่สู่คนนั่นแหละ ผู้ที่เพิ่นอยากปลูกบักทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ